The Federation of K-Beauty Professional Korea ประจำประเทศไทย ร่วมกับพันธมิตรศูนย์พัฒนาอาชีพและธุรกิจภูมิภาคเอเชีย World Class Academy สมาคมพัฒนาศิลปาชีพประเทศไทย และสถาบันการศึกษาพันธมิตรของ FKBP K-Beauty นะคะจัดงานแถลงข่าวการจัดกิจกรรมต่างๆเป็นปีที่ 3 ภายในงานมอบถ้วยประกาศเกียรติคุณแด่บุคคล ผู้ประกอบการธุรกิจผลิตภัณฑ์ในระดับสากลภายใต้ชื่อ The Best of International Person and Business Asia Star Award and World Class Award 2021 ไปเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา ณ หอประชุมวายุภักษ์ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ พร้อมเปิดเผยถึงการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ภายในปี 2564 ให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบกันอีกด้วย
그 K-뷰티가 태국에 온 지 3년이 됐는데요. 지금은 많은 태국 분들이 다 알고 계셔가지고 정말 영광으로 생각하고요. 앞으로 더욱더 발전되는 K-뷰티 타일랜드가 되겠습니다. 감사합니다.
วันนี้นะคะคุณมิสเตอร์จองเจมูนนะคะก็มาร่วมการแถลงข่าวนะคะร่วมกันนะคะกับบอร์ดบริหาร K-Beauty ประจำประเทศไทยนะคะปีนี้นะคะเราดำเนินการในประเทศไทยเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะคะ1นะคะพันธกิจของเรานะคะก็คือเรื่องของการให้มาตรฐานนะคะการเรียนการสอนที่ได้รับใบประกาศนานาชาตินะคะไม่ว่าจากประเทศเกาหลีใต้นะคะจากประเทศแคนาดาหรือออสเตรเลียนะคะค่ะสำหรับนะคะสถาบันหรือโรงเรียนใดๆนะคะที่สนใจนะคะที่จะเข้าร่วมงานกับ K-Beauty เพื่อออกใบประกาศนียบัตรนานาชาตินะคะท่านก็สามารถนะคะสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆนะคะเข้ามาทางสมาคม K-Beauty ประจำประเทศไทยได้นะคะและก่อนจากกันนะคะดิฉันขออนุญาตนะคะฝากงานประชาสัมพันธ์นะคะซึ่งเป็นงานใหญ่นะคะนั่นคือการจัดงานแข่งขันนะคะ ฝีมือด้านความงามของช่างนะคะปีนี้ค่ะ สมาพันธ์ประจำประเทศไทยนะคะได้เปิดโอกาสค่ะให้มีการส่งผลงานของทุกท่านนะคะออนไลน์นะคะมาที่ทางประเทศไทยแล้วเราก็จะจัดส่งไปที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะช่างอาชีพแต่ละท่านที่สนใจนะคะสามารถติดตามนะคะหรือสอบถามได้ที่นะคะเพจ Facebook ของ K-Beauty ค่ะหรือบอร์ดบริหารนะคะประจำประเทศไทยทุกๆท่านนะคะและสถาบันที่ร่วมเป็นคณะกรรมการกับ K-Beauty ประจำประเทศไทยทุกๆสถาบันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ